เอาละครับกลับมาติดตามชมการถ่ายทอดกันต่อนะครับศึกมวยบางระจันการกุศลนะครับ และลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการแสดงคีตะมวยไทยนะครับ ขอเชิญรับชมครับและก็พบกับอาจารย์ดรจตุไทยจำปาหอมครับ
ครับขอบพระคุณ
จะให้รายละเอียด เกี่ยวกับการแสดงคีตะมวยไทยของเรานะครับเชิญครับอาจารย์
ครับขอบพระคุณมากครับผม เป็นการ แสดงการไร่รำไหว้ครูสามคนนะครับซึ่งไม่เคยปรากฏมีในประเทศไทยนะครับการไล่รำไหว้ครูสามคนเปรียบเสมือนสามบานสามบานของกระบี่กระบองนะครับผม เมื่อมีไร่รำไหว้ครูเสร็จจะต้องมีต่อสู้กันด้วยนะครับนี่คือบรรพบุรุษสร้างไว้ให้กับลูกหลานมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ฉะนั้นมวยไทยเป็นศิลปะ การต่อสู้ป้องกันตัว จากนักเรียนโรงเรียนพานทองสภาชนูปถัมภ์อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีชนะเลิศถ้วยพระราชทานสามสมัยซ้อนนะครับ ได้มาแสดงให้ท่านชมณเวทีแห่งนี้นะครับ ท่าไล่ลำไหว้ครูนะครับเป็นท่าบังคับนะฮะ เริ่มตั้งแต่การกราบ สามกราบนะฮะกราบพ่อแม่ผู้ปกครองกราบครูบาอาจารย์และกราบสิ่งที่ท่านนับถือนะครับแล้วประกอบไปด้วยกอบพระแม่ธรณีเข้าสู่อกพร้อมกับถวายบังคมเพราะมวยในสมัยโบราณจะต้องชกต่อหน้าพระที่นั่งนะครับจึงต้องมีการกราบถวายบังคมนะครับ ถ้าบังคับอีกท่าหนึ่งก็คือท่าย่างสามขุมซึ่งเป็นท่าของปรมาจารย์เขตศรีอภัยที่กล่าวไว้ว่าจะต่อท่าอะไรก็ตามจะต้องไม่ลืมท่าครูคือท่าย่างสามขุมนะครับ อีกท่าก็จะมีท่าบังคับก็คือท่าย่างสุขเกษม สุขเกษมเปรมปรีแปดทิศนั่นเองนะครับ ถ้าไล่ลำไหว้ครูจะมีท่าหลากหลายมากมายนะ พุ่งหอกโมกษัตริย์ตัดไม้คมนามนะคมขวัญคู่ต่อสู้นั่นเองนะครับย่างสามขุมคุมเชิงครูนะหรือบางตำรามักจะเรียกว่าขุนพลกลายทวนแปดทิศนะครับ นี่เป็นท่าที่บังคับของกรมศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก นะครับ เอาละครับ เมื่อไล่ลำไหว้ครูเสร็จในท่าบังคับต่างๆเสร็จตอนนี้จะเริ่มมีการ ต่อสู้ด้วยศิลปะไม้มวยไทยนะไม้มวยไทย จะประกอบไปด้วยทักษะหมัดเตะถีบเข่าและศอกนะครับนี่คือแก่นของมวยไทยเลยนะครับ ส่วนผสมผสานกันหมัดพร้อมเตะเตะพร้อมศอกศอกพร้อมเข่านั่นคือ ลูกของมวยไทยนะ แม่สิบห้าลูกสิบห้าเชิงมวยหกสิบห้ากลมวยแปดสิบสองรวมทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดท่าแต่ท่าไม้มวยไทยมีทั้งหมดสามร้อยกว่าท่าด้วยกันนะครับเริ่มต่อสู้กันแล้วนะครับสามคนโดยไม่มีพวกนะครับนี่คือมวยไทยกู้ชาตินะครับ มวยไทยกู้ชาติเมื่อมีสูงอาวุธหมดมือนะครับก็ใช้อวัยวะเป็นอาวุธนั่นเองที่เราเรียกว่านวอาวุธประกอบไปด้วยหนึ่งศีรษะสองกำปั้นสองศอกสองเข่าและสองเท้า นะครับไม่ว่าจะหมัดเตะถีบเข่าศอกส่วนที่แข็งกระทบส่วนที่อ่อนมักเกิดการบาดเจ็บและอันตรายได้ เมื่อกู้ชาติเสร็จเรียบร้อยหมดศึกสงครามก็กลายเป็นการละเล่นจากการละเล่นกลายมาเป็นสปอร์ตมาเป็นกีฬาจนถึงทุกวันนี้นะครับดังนั้นมวยไทย worldwide ไปทั่วโลกแต่ละท่าเป็นท่ายากนะครับที่ใช้ในการแสดง บรรพบุรุษได้สร้างสรรไว้ให้อย่างดีตกทอดมาจนถึงยุคปัจจุบันลูกหลานก็สืบทอดต่อมาจนถึงปัจจุบันนี้และมวยไทย worldwide ไปแล้วทั่วโลกนะครับ ขณะนี้สมาชิกมวยไทยเกือบสองร้อยประเทศแล้ว เป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดดุดันสู้สามคนเลยไม่มีนะครับศึกบางระจันจริงๆนะครับที่กู้ชาติ ครับเตะคงจักรนะครับ ท่ายากนะครับท่านสังเกตดูดีๆแต่ละท่านะครับบางอย่าง ไม่สามารถเอามาเล่นในการแข่งขันได้ จึงเป็นการแสดงเท่านั้นนะครับเป็น contest นะครับ ส่วน competition ก็สร้างสรรค์ในกติกา ยี่สิบ ข้อของมวยไทย ฉะนั้นผู้หญิงก็เล่นได้ผู้ชายก็แสดงดีนะครับถ้าไม่อยากเจ็บตัวไม่อยากต่อสู้ก็มาแสดงได้ ซุปเปอร์สตาร์คนหนึ่งก็คือโทนี่จาหรือจาพนมก็เอาท่ามวยใช้ในการแสดงจนกลายเป็นซุปเปอร์สตาร์เอาละแต่คงจักมาแล้วครับท่ายากนะครับ นะครับ ฉะนั้น ฉะนั้นต้องซ้อมกันอย่างดีนะครับ เด็กทั้งสามคนนี้อยู่ในมัธยมนะครับโรงเรียนระดับมัธยมนะครับ ผู้ฝึกสอนนะเป็นสุภาพสตรีครับครูเมนะครับเราเรียกว่าครูเมมวยไทยปันตองสภาสร้างสรรค์นะครับด้วยกระบี่กระบองและมวยไทย เนี่ยผู้หญิงเราวีรบุรุษกู้ชาติมาเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะท้าวเทพสตรีท้าวศรีสุนทรและ
สุดยอด
ท้าวสุรนารีนะครับ
อ่ะ แล้วครับ
ครับผมขอบพระคุณมากครับผม
ขอเสียงปรบมือดังๆครับให้กำลังใจน้องๆจากชมรมมวยไทยวัฒนธรรมจากจังหวัดชลบุรีนะครับ สุดเอาละครับเราจะพักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาชมมวยสากลกันต่อนะครับ